Buddhaṃ antarāyā vināsamentu. Nāgavā pāṭiṭṭhitā gajjā payakkhā mahiṃsā gaddhā dibbiha icceva gambhīrā ramajjhā kassappā siṅghā sāgo nāgacandahimālaye buddhaṃ รักษา dhammaṃ รักษา saṅghaṃ รักษา Iti pāramitā tiṃsa buddhaṃ รวย dhammaṃ รวย saṅghaṃ รวย Iti pāramitā tiṃsa. Siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ siddhi vācaṃ siddhi tathāgato siddhi tejo siddhi niccaṃ sabbakammaṃ pasiddhi me สำเร็จสมความปรารถนา ลูกหลานรวย รวย รวย เอาของก่อน
คาถามหารวยหลวงปู่
ของก่อน เดี๋ยวลูกอมให้หายนะ
ยัง ยัง ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ก่อน ยังไม่เสร็จลูก
เดี๋ยวให้พ่อเตรียมก่อนเด้อ
พ่อ
พุทธังอันตรายะอุนัสสันติสุนัขวาปฏิติตาคัจฉะพยัคฆะมหิสาคตาติอาทิเกวะคัมภีรารัมมัจจกัจจปะสิงหาสาโคนาจันทานิวารายเยพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอิติปรมปิตาติงตาพุทธปัญญาดีธรรมปัญญาดีสังฆปัญญาดีอิติปรมปิตาติงตา
รับค่ะ หนู ไหว้ลูกไหว้
แรงไหม
มาเอาแรงว่า
เอาแรงก็เอาเบา
เอาแรง
ฮะ
ไอ้บินเอาแรงเว้ย
เอาแรงก็เอานะ
ฮะ
เอาแรงก็เอาเบา
แรง
แรงเลยเอาให้มึนเลยนะ
ฮะ
โอ้ เอาพนมมือพนมมือ
ลงมือลูก
พนม
พนม
ลงมือ
มือ
มือพนมมือ
ลงมือ
ไหว้ก็ลุกเขาไม่ได้ตีเขา
ไหว้ไหว้
ไม่ได้
ไม่ได้ตีเออจูจ้าก่อน
มา
จ้า
เออเห็นไหม
เรียนเก่งๆได้ที่หนึ่งทุกที
เออจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
นี่พอเจิมหน้าผากแล้วรับรองเรียนที่หนึ่งเลย
เอาที่หนึ่ง ทุกทีทุกทีก็พอแล้ว
<laughs>
ปาก งอน มานี่ลูก
เอา
นี่ก็
ก้มหน้าหน่อยลูก
ก้ม
เอาเงยหน้าดิ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าเข้าไปใกล้หลวงปู่หน่อย
เงยหน้ากระตุกเข้าไปเออ
นะกาโรติสัมภะอุอัคระยันตังสันตังกรุเรนะมะนังสมัสโสจุตโถยุตตะนามทั้งหลายไม่ที่ยันนะอนุปจิตานังตโตคโต อุทาหรณ์อันใดเป็นไปผลสำเร็จผู้สำเร็จได้สูง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปเป็นเยอะ เท่าไรแน่กูจะได้จัดถูกแล้ว นับมาคิดกูจะได้อธิษฐานเที่ยวเดียว เท่าไร
นับดิแม่ เอาไอ้ไม้ทิศไอ้ซันไอ้เสกอีก4 9 14 14 ดอกครับหลวงปู่
ดีเลย
จ้า
ยอด
14หลวงปู่ เลขอะไรนะอายุเท่าไหร่นะ
2 14 ดอกนะ
จ้า
โอ้โหสุดยอด
ครอบครัวหนึ่งอะหลวงปู่ อ๋อมานี่
หลวงปู่ หลวงพ่อเจ้ยองค์ก่อนอายุเท่าไหร่นะลดเท่าไหร่
60 ลบ 1
60 ลบ 1เอาละ
60 ลบ 1อันนี้คือเป็นไทยทองแท้เนี่ยทองคำ ดูหลวงปู่ทองคำทองไหนทอง จากที่บ้านนะไอ้ทอง มีเปล่า มี เติมเก้านะ
เก่งมากค่ะ
เจิมเก้าครับ เจิมหน้าผากเป็นสิริมงคล พาไปดูบรรยากาศรอบวัดคลองขนอนนะฮะ นี่เพิ่งงานกฐินผ่านไปเมื่อวาน วันนี้ ก็เอาพุ่มกฐินที่ว่าไม่ได้มาร่วมในวันงานเอามาถวายที่นี่ฮะหลวงปู่ท่านเป็นคนใจดีมาก ท่านก็เก็บวัตถุมงคลไว้ให้แล้วก็เจิมหน้าผากเป็นสิริมงคลนะหลวงปู่รวย กฐินในครั้งนี้ยังขาดจตุปัจจัยในการสมทบ สร้างฌาปนสถานเตาเผาศพนะฮะเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ สำหรับท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับมาบริจาคหรือร่วมกันทำบุญได้ที่วัดคลองขนอนฮะจังหวัดราชบุรีฮะอำเภอวัดเพลง อุโบสถของวัดคลองขนอนนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จ วัดนี้เป็นวัดที่น่าทำบุญมากนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอซึ่งได้พยศมาแต่ท่านเป็นคนที่เข้าถึงทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนี่ท่านเป็นคนที่เสมอภาคมากๆ ผมเอารถยนต์มาเจิมแล้วก็รู้สึกว่าเลื่อมใสและศรัทธาท่านมากเลยนะครับ ก็เลยรับพุ่มกฐินไปครั้งก่อนก็รับพุ่มพระป่าไป โทรหาหลวงปู่นัดว่าจะมาเวลานั้นเวลานี้นะฮะท่านยอมสละเวลาของท่านที่ว่าจะไปกิจนิมนต์ที่อื่นนะเพื่อรอพบเรา ตรงนี้เป็นฌาปนสถานเตาเผาศพนะฮะซึ่งสร้างอยู่ยังขาดจตุปัจจัยอีกหลายบาทนะครับสำหรับท่านใดมีจิตศรัทธานะฮะที่เข้ารับมาชมเข้ารับชมช่องของ ซันนี่ เดอะมูฟฟี่ แล้ว ถ้าพบเจอนะผู้ใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญกับวัดคลองขนอนอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะฮะติดต่อได้ที่วัดเลยนะครับมีเพจของวัดคลองขนอนและ Facebook นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะฮะจะได้มาทำบุญที่นี่กันหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบวัดนะฮะวัดนี้ยังขาดสถานที่อีกหลายๆอย่างนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเราคนไทยทุกคนเป็นผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็เป็นคนใจดีอยู่แล้วนะครับ วัดที่ว่ายังขาดอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ และที่สำคัญนะหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่รวยนะท่านเป็นคนที่จิตใจเมตตามากๆเลยนะครับ ใครทุกข์ร้อนเรื่องอะไรมาคุยกับท่านนี่ท่านรับฟังทุกปัญหา ใครอยากจะเจิมหน้าเป็นสิริมงคลนะฮะเจิมรถเปิดกิจการร้านค้าเจิมป้ายเจิมอะไรท่านทำได้ทุกคนนะไม่รังเกียจไม่เลือกชั้นปฏิบัติด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของ ซันนี่ เดอะมูฟฟี่ นะครับ ขอบคุณครับ